คลิปนี้นะครับก็จะพามาไหว้ศาลหลักเมืองและพระบรมมหาราชวัง รวมถึงวัดพระแก้ว ที่แรกที่เราจะไปกันนะครับ ก็เป็นศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร เป็นศาลหลักเมืองที่สร้างขึ้นนะครับ เพื่อการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ภายในศาลหลักเมืองนะครับ จะมี 5 จุดให้เราได้บูชากันนะครับ และต่อมาเราก็จะเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งไปไหว้วัดพระแก้ว ต้องไปลงที่อุโมงค์หน้าพระลาน แล้วก็ไปขึ้นที่ประตูที่ 3 เพื่อเข้าในวัดพระแก้ว วัดพระศรีศาสดารามนะครับ หรือเรียกกันว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็จะอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับ จะเป็นลักษณะเดียวกันกับวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ ที่อยู่ในพระราชวังยุคโบราณของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พระแก้วมรกตนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่แกะจากหยกอ่อนนะครับ เป็นหยกเนตรไฟสีเขียวที่มีลักษณะดังมรกตนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่แกะสวยงามมากครับ และในพระบรมมหาราชวังนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ